สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Buy on Hill นะครับ อ่าแล้วผมก็จะมาเล่น เออ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ อ่ะ ผมมีนี่ด้วย นี่รถ เส้นทาง นี่เอาเป็นแบบนี้ครับ นี่เห็นนะ มาเริ่มเล่นกันเลย โอ้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่ผมก็จะอันนี้เลย เว้ย เกือบร่วงแล้วเมื่อกี้ อันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะ เราจะมีทั้งหมด สิบ อี พี นะครับ เราจะมีทั้งหมด สิบ อี พี ด้วยกัน อันนี้คือ อี พี ที่หนึ่งนะครับ จะมี สิบ อี พี เห็นไหม เจ็บแต่โอ้โห ใครมันไอ้นี่เลยจังวะเนี่ยถึงจุดสิ้นสุดเลยจังเลย ผมขอแค่ชนะเถอะ แป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเค เสร็จแล้ว ไป ต่อกันเลย เว้ย บายโอฮิว อย่าลืมนะครับ กดไลค์และกดติดตามเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ผมก็จะผ่าน ผมชอบแบบนี้นะครับ ว้ายว้ายแต่ว่ามันจะมีด่านยากหน่อยนะ โอ้ย ชนครับ มันยาก